ครับยายชื่ออะไรครับ
ชื่อวรรณา
นามสกุลครับ
วงษ์หิรัญ
ครับอายุ
หกสิบห้าปีแล้ว
หกสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าหากว่าในบัตรประชาชนนี่ยายอยู่นู่นอยู่ที่ชนแดนนู่นแต่ทีนี้มันมาแบบมามามาทำงานอยู่ที่นี่
ชนแดน อ๋อมาทำงาน
สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
สิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ
มาอยู่ที่นี่สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว
แล้วมาเจาะเลือดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก็เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งเดียว
มาครั้งแรก
ก็ทีแรกก็นึกว่า เป็นคนที่เราไม่ได้ย้ายมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ก็นึกว่าเขาไม่ให้เจาะ
นึกว่าไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม
ที กลัวไม่มีสิทธิ์พอดีเขาบอกว่ามาเหอะ
อืม
เราอยู่มานานแล้ว
อืม
ท่านผู้ใหญ่เขาก็ว่าอย่างเงี้ยเราอยู่มานานแล้วเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วนะไปเจาะเหอะว่าง่ายแล้วเผื่อ
กังวลไหมฮะว่า จะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไร
ทีแรกก็ มันก็กังวลเหมือนกันน่ะ
อืม
รู้สึกกังวลเหมือนกันน่ะ
อ่า
โรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยรู้สึกว่ากังวลกังวลว่ามันจะมีเพราะว่าเราก็มีโรคอยู่แล้วอะเนาะ
เป็นโรคอะไรยาย
ก็เป็นเบาหวานกับความดันอ่าก็เป็นอยู่แล้วเรากลัวร่างกายเราจะอ่อนแอหรือจะยังไง
เบาหวานอยู่แล้ว อ่า
แต่มันก็ไม่เป็นไรมันก็ปกติมันก็เวียนเวียนเป็นอะไรก็เหมือนก็
แล้ว
คนชรานะลูก
คนอ่าคนชราตามตามสภาพครับอายุ
<laughs> ตามสภาพเนาะ
ครับเอ่อแล้วเราพูดถึงว่าสิ่งแวดล้อมพวกอาหารการกินน้ำดื่มมีมีผลกระทบกับเราไหม
ตามสภาพ น้ำดื่มนี่ทาง เขาก็ให้เนาะ
เอามาน้ำมาแจกให้
เอาน้ำมาแจกให้
อาหารการกินแล้วครับ
เราก็ซื้อของเราเอง
ซื้อเอง
ผักปลาเราก็หากินเนาะ
ปลูกปลูก ปลูกปลูกอะไรไม่ได้ปลูกได้ไหมปลูกกินเอง
ก็ ปลูกแต่ก็ปลูกลำบากเหมือนกันนะ
ลำบากใช่ไหม
อ่าปลูกลำบากเพราะว่า มันเป็นกับฝนฟ้าหรือเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะ
อืม
อ่ามันก็ปลูกลำบากเหมือนกันนะพวกแมลงพวกอะไรมันก็เยอะ
อยาก อยากมีแก้ไขอะไรไหมอยากให้มีการแก้ไขอะไรไหม
จะแก้ไขอย่างไร อืมเราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเนอะเขาก็ ให้อะไรนี่ก็รู้สึกว่าดีแล้วอ่ะเขาก็ทำเหมือนเขาก็ทำให้ดีเหมือนกันนะอะไรๆเขาก็ให้ดีแต่อย่างว่าไอ้พวกมลพิษนี่เราไม่รู้เนาะเราไม่รู้ว่ามันมาจากทางไหน
อืม อืม อ่า
อะไรยังไงเราก็ไม่รู้แล้วก็ อยู่กันไป
โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs>